สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย พี่น้องช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งนะคะ วันนี้เราจะมาทำการสอนแต่งหน้าตลก แต่งจังไรให้หน้าตลก คนผู้หน้าตาดีๆจังสี่ แต่งจังไรแต่งออกมาจังไรมันค่อยสิตลก เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าคนหน้าตาดีจะแต่งให้ออกมาตลกมากน้อยเพียงไหนนะคะ ก่อนอื่น อ่าเช็ดชู่เปียกค่ะ เช็ดหน้าทำความสะอาดหน้าก่อนแล้วนะคะ ทำความสะอาดหน้าของเรานะคะ โอ้มีหนวดพร้อม อย่าลืมโกนหนวดนะคะ พี่น้องค่ะ โกนหนวดเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ได้แผลนิดหน่อยนะคะ เห็นไหม ก็เลยบ่อยากกันบ่อยากกันทายตอนเขาโกน ลำดับต่อไปค่ะ พี่น้องเขาสิทำการลบคิ้ว ลบคิ้วลบจังใดบ่ได้เอามีดโกนเด้ค่ะ เขาจะใช้กาวยูฮู ดูปากนิชานะคะยูฮู หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ไม่อันตรายนะคะ ห้ามกินนะคะ เอามาใช้ลบคิ้วนะคะ แล้วก็ถูไปอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้เราแต่งแบบว่า เอ่อ แบบที่เราหาใช้ได้นะคะ จริงๆมันก็จะมี มีกาวอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นกาวสำหรับติดวิกเขาจะมาใช้ลบคิ้วกัน แต่ว่า เราจะใช้กาวยู นะคะ ประหยัดดีถูกด้วยนะคะ หลอดหนึ่งประจักบาทเองค่ะพี่น้องยูเซเว่น นี่ทำการลบคิ้ว เราก็จะปล่อยไว้ให้มันแห้งค่ะพี่น้อง ถ้าสิทำการท่าสองรอบ แต่ว่าอันนี้เขาทิ้งไว้ให้มันแห้งก่อนนะคะ พี่น้องขาหลังจากที่เราทาไปรอบแรกแล้วมันแห้งแล้วนะคะ นี่เขาเอามือแตะเบิงถ้ามันแห้งมันสิเป็นเอ่อ แข็งไปกับ คิ้วมันก็สิ มันสิบ่ได้เชื่อว่าแข็งแต่มันจะบ่มีความเหนียวของกาวแล้วนะคะพี่น้องเขากลับมาทาย้ำอีกรอบนึงนี่ มันจะแนบติดไปกับใบหน้าของเราเลยนะคะเราก็ทาทับไปอีกหนึ่งรอบนะคะ นี่ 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 ทาทับไปอีกหนึ่งรอบแบบนี้เลยนะคะ อันขาวๆพี่น้องบ่ต้องย่านว่า เอ่อ ว่ามันสิบ่ลือเพราะมันแห้งแล้ว อันขาวๆนี่มันจะหายไปแล้ว คิ้วของมันสิแนบไปกับตัวนี้เลยนะคะ พี่น้อง นี่ แล้วเราก็ปล่อยไว้ให้มันแห้งค่ะ แล้วเราก็สิมาลงรองพื้นทับคิ้วนะคะ พี่น้องคะหลังจากที่กาวแห้งแล้วเราจะมาใส่ อ่ารองพื้นตัวนี้นะคะ อันนี้พระเอกโมดเพิ่นให้มา สีขาวๆเนี่ย ส่วนใหญ่เอ่อสิบ่ค่อยใส่แต่งหน้าช่วงลำสิใส่ เอ่อแต่งหน้าตลกเพราะว่ามันขาวมันขาวแห้งเราก็สิบีบรองพื้นลงใส่นิ้วนะคะ แล้วก็ต้วยไปบงคิ้วเราเลย นี่ เอาแต้มไปตรงคิ้วเราเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือทาให้รองพื้นอยู่คิ้วแห้งค่ะ จากที่คิ้วเฮาทากาวแล้วก็ทารองพื้นแห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาทารองพื้นเพิ่มค่ะ ให้ทั่วใบหน้าเลยนะจ๊ะทุกคน ในลักษณะนี้จ้ะ คิ้วเขาก็หายไปแล้ว ต่อไปก็ลงแป้งค่ะ ลงแป้งแข็งค่ะ ตบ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 หลังจากลงแป้งแข็งแล้วนะคะ เราก็จะมาทาแป้งแข็งอีกเบอร์หนึ่ง เอ่อแป้งแข็งของบูเต้นะคะ สีเอ่อเบอร์สามของบูเต้เบอร์สามนี่ ให้มันคล้ำจังหน่อยหลังจากเราทาบูเต้เบอร์สามไปเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็สิใส่พู่กันปัดแป้งนะคะ ปัดเศษแป้งเศษหยังออก นี่ในลักษณะนี้ แล้วก็ใส่อ่าอายแชโดว์สีขาวสีเงินแบบนี้ต้วยลงไปตรงคิ้วเลยค่ะ แล้วก็เปลือกตาบางๆแต่ว่าหมองคิ้วเขาใส่หลายๆ แล้วก็ปลายจมูก ใต้ตา แล้วก็ข้าง ปาก หน้าผาก นี่ หลังจากที่ได้ในลักษณะนี้แล้วเขาก็จะใส่ดินสอแขกวาดตรงจมูกขึ้นมาเป็นสามเหลี่ยม ในลักษณะนี้เขาก็ใส่นิ้วเกียร์ตรงนี้ เกียร์บ่องห้อยสอแขกออกให้มันเป็นแบบว่า ไล่สีนิดนึง นี่ หลังจากนั้นเขาก็สิใส่อ่าอายไลเนอร์ฝาทอง นี่ถูกมาก ซื้อมาสำหรับแต่งหน้าตลกโดยเฉพาะห้าสิบบาทใช้ได้นาน เขาก็สิมาวาดอยู่หมองเอ่อตรงมองนี่มองกันปลายจมูกของเขานี่ เห็นบ่ต่างกันบ่มันเป็นการเพิ่มหูจมูกของเขาให้มันใหญ่ขึ้นให้มันดูตลกขึ้นนะคะ นี่ นี่ เห็นบ่ เราก็ใช้อายไลเนอร์เหมือนเดิมค่ะวาดคิ้วแบบที่นี่ วาดคิ้วคือเขาวาดคิ้วไม่ได้เลยค่ะวาดขึ้นไปเหนือคิ้วเลย นี่ นี่ หลังจากนั้นเราก็ใส่อะไรเนื้ออันเก่านี่แหละวาดตรงหัวตา แต่ก่อนเขาสิวาดตรงหัวตา เขาสิไปเฮ็ดให้หน้าเขาหักจักหน่อย โดยการใส่อ่า อายแชโดว์สีดำตัวนี้นะคะ หรือว่าพี่น้องมีตัวใดก็ใส่ตัวใดก็ได้เพราะเป็นสีดำ เราก็จะเอามาแตะตรงนี้นี่ มอง ค้างดังเขานี่ แตะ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 ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เราก็เกลี่ยเกลี่ยออกอ่าให้ตรงกลางมันดำๆแล้วข้างนอกรอบๆก็ให้มันจางๆนิดนึงบัดนี้มันสิเป็นคือข้นหนาหักนี่ไหมอ่ะ เห็นปะเออ นี่ ก็จะได้ในประมาณนี้เราก็จะมาวาดตานะคะห้าสิวาดไปออกตาตกๆจากหน่อยเขากับใส่อะไรเนอคือเก่าค่ะพี่น้องวาด วาดตรงนี้เด้อนี่เริ่มลงมานี่ ลงมาหาหีตา นี่ อืมประมาณนี้เห็นว่ามันก็เริ่มตกแล้ว อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ นะ บัดที่นี่เขาเห็นจะไหนมันมันสิตกลงกว่าเก่าเท่ากับมาวาดใต้ตาของเขา เริ่มจากหีตาลงมาหางตา นี่เห็นปะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ นี่ เขาก็จะได้หน้าในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเป็นการปัดแก้ม สีที่เขาจะใส่ปัดแก้มคือตัวนี้เอ่อประมาณยี่สิบสี่บาท สั่งจากลาซาด้ามาสั่งมาไว้หลายแห้งเพราะว่ามันมีความแบบว่าแดงแดงค่ะยี่หลีแดงฉ่ำเลยว่าสั่นเข้าไป ที่น้ำแต่งหน้ายิ้วแต่งหน้ายังหนาก็คือใส่ใส่สีใส่ตัวนี้ มันแดงจริงๆมันแดงมาก มันก็เลยทำให้แบบว่า ติดใจก็สั่งมาไว้เรื่อยๆนะคะพาลาซาด้าแต่ว่าเขาไปเบิ่งตอนนี้คือบ่เห็นแล้วคล้ายๆว่าเขาหนาจีเศร้าผลิตแล้ว เขาสิวาดเขาสิปัดแก้มในลักษณะอ่าปาดลงสินะคะ มันสิคล้ายๆคนแก้มอยู่ เพิ่มความผู้ให้ ถามว่าตลกเป็นหยังคือต้องแต่งหน้าผู้ให้ ก็ แต่งผู้ดีมันบ่ค่อยตลกปานใดก็เลยเอาหน้า ตืม อ่ะพี่น้อง นะคะนี่เห็นบ่ เอากับปัดน้ำมูนี่จักหน่อยน้ำไล่ผมหมองนี่ลงมา ให้มันเป็นกรอบหนาห้าวน้ำข้างนิดนึงสินี่น้ำข้างเขาบ่ต้องแบบปัดหมองกามเด้อพี่น้องเอารอๆข้างมาสิได้เป็นหนาจอดลงสิแหม นี่ นี่ ลำดับต่อไปใส่อันใด ใส่สีดำคือเก่า เฮาสิเพิ่มความแบบว่าเป็นเป็นหนาซ้ำหนาแลนะพี่น้อง นี่ใส่สีดำตัวนี้คือเก่าแตะแตะแล้วก็แตะตรงนี้นะคะเบาๆแล้วก็ไล่ลงมาแล้วก็มือเกียร์ เฮาบ่ต้องให้มันดำแห้งเด้อพี่น้องแบบว่าให้มันคือคนหน้าเหล่หั่นแหม นี่ เห็นบ่ หลังจากนั้นเราก็เอาที่เหลืออยู่มือนี่แหละมาแต้มมองข้างเฮานี่นี่ นี่ แล้วก็เกียร์ขึ้นไปมองกาม นี่เฮาก็สิได้เป็นรูปข้างเฮา ต่อไปเป็นการวาดปาก น้องๆหลายคน ใส่ซอแขกวาดปากเป็นอย่างมันคือหักเพราะว่าซอแขกมันแข็งแล้วมันวาดบ่ค่อยออกเราก็เลยโกรธมันก็เลยหักกันบ่วันนี้พี่มีเคล็ดลับมาแนะนำก็คือเอ่อเอาแต่ออยนะคะนิดหน่อย เอาแต่ออยนิดหน่อยนะคะมันจะเพิ่มแบบว่ามันเห็นให้เขาวาดวาดง่ายขึ้นนะคะพี่น้อง วาดปากวาดจะได้สิแต่อยากหัว อันนี้กสิวาดคือคนจังปากคนปากแบ่นี่นะคะพี่สมทั้งเติ้งน้อยๆพี่สมทั้งไต่ใหญ่ๆจังสิ เขาก็เสียใส่ซอเขียกวาดอยู่ประมาณเครื่องพี่สูบเฮา ในลักษณะนี้ นี่ แล้วก็วาดทั้งใต้อ่าประมาณช่วงใต้พี่สูบเฮาลงมาจากสองนิ้วนะครับ นี่ นี่ มันก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ รองพื้น รองพื้นตัวสีขาว รองพื้นตัวสีขาวนี่นะคะ แตะลงไป ให้มันลบปากจริงเฮา หลังจากนั้น เฮาบ่ต้องรอให้รองพื้นแห้งเด้อค่ะเฮาลงตัวนี้เลย ทิมเมอร์สีขาวนี่ แตะแตะแตะ นี่ หลังจากนั้นเราก็ใช้ซอแขกเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง เก็บขอบ นี่ มันก็จะได้อยู่ในลักษณะนี้นะคะ เห็นปะ ค่ะ อันนี้แต่งหน้าตลกเสร็จแล้ว ต่อไปก็ไปใส่ชุดกันเลยจ้า ค่ะ วันนี้เรามาในชุดแบบว่า เป็นชุดน้องหมีนะคะ เพราะว่าหน้าหนาว ก็เอาไปเป็นมุกได้อีกคือกันกับพี่น้อง ใส่วิกค่ะ น่ะ เห็นบ่ นี่ เขาก็สามารถเอาไปเป็นมุกอีกได้คือกันครับพี่น้อง ใส่สูทจังสีก็ได้นะคะ มีมือพร้อม นะคะ ถ้าพี่น้องมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ อยากให้เฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดให้เบิ่งนะคะสำหรับคลิปนี้เอามามาสอนแต่งหน้าบอกเคล็ดลับกับพี่กับน้องกับน้องๆคนไหนที่อยากเป็นตลกอยากแต่งหน้าเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเว้าสู่ฟังว่าเส้นทางตลกเป็นจั่งใดนะคะ อยากเป็นตลกต้องเฮ็ดจั่งใดนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย